สวัสดีครับเพื่อนชาวราศีเมษ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มมีการขยับ เปลี่ยนแปลง และเปิดทางไปสู่ความสำเร็จครับ ถ้าช่วงที่ผ่านมาเหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์มืดๆหน่อย เหนื่อยๆ ไม่มีแรง ข่าวดีคือ ตอนนี้เริ่มเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้วครับ ดาวที่ส่งพลังให้ชาวเมษคือ ดาวอังคาร ซึ่งเปรียบเสมือนพลังชีวิต ความกล้า ความสู้ ตอนนี้ดาวกลับมาเดินหน้าอีกครั้ง หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องลุยจริงจัง กับเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพก็ต้องตั้งใจ อย่ากลัวคำว่าท้าทาย เพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ เรื่องเงินก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนี้เลยครับ วันที่สองเป็นต้นไปจะเริ่มเห็นเงินเข้าชัดขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง หรือได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินมากขึ้น สำหรับเรื่องความรัก คู่รักยังอยู่ในจังหวะที่ดี เข้าใจกันมากขึ้น คนมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วถือว่าอุ่นใจ ส่วนคนโสดอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาโดนใจในช่วงนี้ และที่น่าสนใจคือช่วงนี้การติดต่อเดินทางสำคัญมากครับ ถ้ามีเพื่อนเก่าโทรมา นัดเจอ หรือมีการเดินทางที่วางผ่านไว้ ไปเถอะครับ โอกาสดีๆอาจซ่อนอยู่ตรงนั้น สรุปเลยนะ หนึ่ง ชีวิตเริ่มขยับ สอง เงินเริ่มนิ่ง สาม รักยังเรื่อยๆ และ สี่ การเคลื่อนไหวเท่ากับโอกาสครับ อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เริ่มเลยแล้วความพร้อมจะตามมาครับ
สวัสดีครับชาวราศีพฤษภเดือนกรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆของคุณเลยครับ ถ้าก่อนหน้านี้มีช่วงที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรู้สึกหมดแรง เหมือนชีวิตมันนิ่งๆไปหมด หรือป่วยจุกจิกไม่สดชื่น นั้นเพราะพลังชีวิตคุณยังไม่เข้าที่ แต่ข่าวดีคือตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไป พลังเริ่มกลับมาแล้วครับ ดาวที่เปรียบเหมือนตัวคุณกำลังกลับมายืนมั่นคง อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าตั้งหลักได้แล้ว ชีวิตจะเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้น มีจังหวะให้วางแผนพนได้แบบมีแรง เรื่องงานก็สัตว์เลยครับ ถ้าเคยติดติดขัดขัดงานไม่คืบ หลังวันที่สองทุกอย่างจะเริ่มไหลลื่น โอกาสไปใหม่มามาก งานเก่าก็ดีขึ้น ด้านการเงินอาจมีรายจ่ายจุกจิกที่มาจากคนอื่นบ้าง แต่หลังวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจะเริ่มเห็นผลดี โดยเฉพาะสิ่งที่คุณทำมานาน หรือกล่องที่คุณเคยขายเคยบริการจะเริ่มกลับมาสร้างรายได้อีกครั้งแบบชัดเจนเลยหลังวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ความรักช่วงนี้ยังนิ่งๆกับคนโสด อาจจะยังไม่มีมาแบบใช่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าดาวที่ดูแลเรื่องครอบครัวตอนนี้มีให้แบบพลังเรื่องความสุขในความเรียบง่ายมากกว่า ถ้าคนมีแฟนหรือมีครอบครัวแล้ว บอกเลยว่าอยู่กันแบบพอดีอะคือดีที่สุด เดือนนี้ไม่ต้องหวือหวาแค่สบายใจที่มีเขาอยู่ข้างๆก็บอกแล้ว สรุปง่ายๆแบบชาวพฤษภ เริ่มตั้งหลักไปแล้ว งานมีทางใหม่ๆเข้ามา เงินจะเริ่มดีจากสิ่งที่คุณเคยทำความสุขเข้ากับความเรียบง่าย เดือนนี้ยิ่งนิ่ง ยิ่งมั่น ยิ่งลงมือทำยิ่งเห็นผล
สวัสดีครับชาวราศีมิถุน เดือนนี้คือเดือนของโอกาสเลยครับ โอกาสที่จะกลับมา โอกาสที่เคยพลาด โอกาสที่คุณเคยรอ ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวที่เป็นตัวแทนของคุณก็จะย้อนกลับมาทับดวงของคุณอีกครั้ง แปลว่าอะไร มันแปลว่าโอกาสดีๆ ที่เคยหลุดมือไป อาจจะวนกลับมาให้คุณเลือกอีกครั้ง เคยสมัครงานไว้แล้วเงียบไป ลองทักไปใหม่สิ เคยคุยกับใครแล้วหายไป เดือนนี้อาจจะมีข้อความกลับมาแบบไม่คาดคิด เคยเริ่มทำอะไรแล้วล้มเลิกไป ลองกลับไปเริ่มใหม่ครั้ง เพราะรอบนี้ มีลุ้นสำเร็จครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ดาวพฤหัสบดีที่เกี่ยวกับบุญและสิ่งดีๆ ก็กำลังทับดวงคุณอยู่ ถ้าคุณเคยทำดีไว้ทางทางกับคนอื่นหรือกับตัวเอง สิ่งดีๆเหล่านั้นจะเริ่มเบ่งบาน การงาน การเงิน ความรัก ทุกอย่างจะดีขึ้นชัดเจนหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ถ้ากิจจะสมัครงาน ลงทุน หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทำเลย โดยเฉพาะคนโสด มีลุ้นเจอคนถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัว หรือญาติสนิทไม่สหายที่ห่างหายไป อาจจะกลับมาเยี่ยมเยียนทำให้บรรยากาศใช้ฟูขึ้น สรุปเดือนนี้สำหรับมิถุน หนึ่ง โอกาสวนกลับมา สอง งานเงิน รัก เด่นหลังกลางเดือน สาม มีโอกาสพบคนเก่าหรือคนใหม่ที่ใช่ เดือนนี้คือเดือนเริ่มใหม่ที่คุณจะไม่ผิดหวัง ถ้ากล้าลองอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎ เดือนนี้เป็นเหมือนประตูใหม่ที่กำลังจะเปิดให้คุณครับ ถ้า หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่างานมันตันๆ เบื่อๆ หรือมีแต่ปัญหาวนไปวนมา ข่าวดีคือ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะลุกขึ้น แล้วเริ่มขยับได้แล้วครับ ดาวที่เกี่ยวกับงานของคุณตอนนี้ กลับมาเดินหน้าเต็มตัวครับ โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สิ่งที่คุณเคยต้องต่อสู้ เคยเครียด เคยแก้ไม่ตก จะเริ่มเห็นทาง เหมือนชีวิตเริ่มมีพลัง มีแรงผลักใหม่ ที่สำคัญหลังวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พลังงานของคุณจะพุ่งมากครับ เพราะดาวสำคัญที่เกี่ยวกับตัวคุณกำลังจะโคจรมาทับดวงโดยตรง ให้ที่รู้สึกหมดแรง ที่เกียจอ่อนเพลียลองตื่นขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยเปิดทางให้พลังงานดีๆ ไหลเข้ามา ด้านการเงินก็มาแบบไม่ธรรมดาครับ การพบปะ การเดินทาง การเจรจา ล้วนพารายได้เข้ามา อย่าปฏิเสธการนัดหมาย หรือชวนคุยในเดือนนี้ เพราะโอกาสทางการเงินแอบซ่อนอยู่ในบทสนทนาเหล่านั้นครับ ความรักช่วงนี้คนโสดอาจยังไม่มีวีแวว คนมีคู่แล้วก็ต้องเข้าใจอีกฝ่ายให้มากขึ้น เพราะอาจเหนื่อยใจจากเรื่องงานหรือสุขภาพ ถ้าคุณเห็นคนรักนิ่งไปบ่นง่าย เงียบผิดปกติ อย่าด่วนตัดสินให้ลองถามเบาๆว่าเหนื่อยไหม แค่นั้นพอ เดือนนี้เน้นขยับชีวิตทั้งกายและใจครับ สรุปให้แบบกระชับ คือการที่งานเริ่มเดิน เงินเริ่มมา พลังเริ่มพุ่ง คนโสดยังต้องรอ คนมีคู่ต้องเข้าใจอีกฝ่าย ต้องการที่ขยับตัวกับเปิดทางให้พลังใหม่เข้ามา ขอให้คุณกล้าเดินอีกครั้ง แม้จะเคยล้มมาแล้วก็ตามครับ
สวัสดีครับชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนของคุณเลยครับ โอกาส ความสำเร็จและโชคลาภอยู่ใกล้กว่าที่คิดนะ ไม่ใช่แค่โชคแบบหวยนะครับ แต่เป็นโชคในชีวิต โอกาสที่เขามาให้เราคว้าแบบชัดๆ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พลังของคุณเริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สอง ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม งานจะเด่นมาก ใครกำลังหางานใหม่อ่ะมีโอกาสสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งาน ใครทำธุรกิจ การเจรจา การขายจะสำเร็จแบบงาม ส่วนเรื่องเงินตอนต้นเดือนอาจจะยังนิ่ง ๆ หรือเงินที่รออยู่ยังไม่มาแต่หลังวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไป มีลุ้นได้เงินก้อนหรือรายได้ที่คุณเฝ้ารอ ด้านความรักขอให้จับทางไว้นิดครับ เพราะช่วงนี้พลังความรักมาแบบร้อนแรง แต่อาจพาให้วุ่นวาย คนมีคู่ต้องระวังอารมณ์ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ สุขภาพของคนรักก็สำคัญ อาจมีอาการล้าเหนื่อยหรือเจ็บป่วย ส่วนคนโสดเจอคนถูกใจไว แต่ระวังเจอแบบไฟไหม้ฟาง เดือนนี้ขอให้คุณนิ่งให้ได้ในความแรงของพลังดวง สรุปให้เลยนะครับ หนึ่ง. งานเด่นโอกาสบ้าง สอง. เงินมาแน่หลังวันที่ สิบเก้า สาม. ความรักร้อนแรงต้องใจเย็น โชคลาภมีแน่ขอแค่คุณกล้าคว้าแต่ไม่มูวามฮารุโตว่ากำลังพุ่งแรง อย่าลืมใจเย็นให้เป็น เพราะยิ่งมั่นคง ยิ่งไกลได้มากกว่าเดิม
สวัสดีครับชาวราศีกันย์ ถ้าคุณรู้สึกว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาชีวิตมันเหนื่อยกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือแม้แต่ใจตัวเอง อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เดือนกรกฎาคมนี้โดยเฉพาะปลายเดือนจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ ดาวที่เป็นตัวแทนของคุณกำลังกลับเข้าสู่โหมดบุกงานเต็มกำลัง โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป โอกาสที่เคยพลาดไปจะวนกลับมาให้เลือกใหม่ งานที่เคยค้าง เคยล่ม เคยถอ จะเริ่มชัด จะเริ่มเดินและมีคนช่วยมากขึ้น ส่วนการเงิน ช่วงก่อนหน้านี้ใครรู้สึกว่าเก็บไม่อยู่รายจ่ายเพียบ ขอบอกว่าตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ดาวการเงินเริ่มขยับเข้าสู่มุมดี รายรับจะเริ่มนิ่ง มีลุ้นได้เงินก้อนหรือมีช่องทางรายได้เพิ่มแบบชัดเจน โดยเฉพาะจากเริ่มที่เกี่ยวกับความรู้ การเดินทางหรือหรือการขยับตัวครับ ด้านความรักต้องบอกตรงๆว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นใจหรือเฉพาะหลังกลางเดือน ดาวที่ดูแลเรื่องรักๆ เริ่มพักพลังฟลิกซิ่งคนโสดอาจยังไม่เจอใครที่ใช่ คนมีคู่ระวังความห่าง ความเข้าใจผิด หรือความเบื่อที่สะสม ถ้าไหวแนะนำให้โฟกัสเรื่องงานก่อน เพราะนี่แหละครับคือช่วงคืนฟอร์มของคุณ สรุปในนี้ ปลายเดือนคือจุดเปลี่ยนของงาน เงินเริ่มนิ่งรายรับเริ่มมา รักไม่เด่น แนะนำพักใจไว้ก่อน และจำไว้เสมอครับ ว่าการกลับมาครั้งนี้ของคุณไม่ใช่เพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่เพื่อเริ่มต้นอย่างมีพลังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชาวราศีตุลเดือนนี้ต้องบอกตรงๆว่าจังหวะชีวิตยังไม่นิ่งเท่าไหร่ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันตีกันในหัว เบื่อแบบไม่มีเหตุผล เหนื่อยใจทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเยอะ หรือบางคนอาจเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแบบงงๆ อย่าเพิ่งโทษตัวเองครับ นี่คือจังหวะที่พลังงานรอบตัวมันแปรปรวน แต่ข่าวดีคือหลังวันที่ สอง กรกฎาคม ดาวที่เป็นตัวแทนของคุณจะเริ่มย้ายเข้าสู่มุมที่ดีขึ้น คุณจะเริ่มกลับมามีพลัง ความคิดสดใส และมีแรงอยากทำอะไรใหม่ๆ งานจะชัดเจนขึ้นมากหลังวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ใครรอโปรเจกต์ใหญ่ รอไฟเขียวรอคำตอบจากเจ้านาย บอกเลยว่ามาแน่ และไม่ใช่แค่มา แต่มาแบบใหญ่ ๆ ด้วย การเงิน ช่วงนี้ต้องจัดการให้ดีหน่อยครับ ถ้าคุณมีหลายช่องทางรายได้ ยิ่งขยัน ยิ่งหา ยิ่งได้เงิน แต่ถ้ามีแค่ทางเดียว เดือนนี้อาจรู้สึกเงินขาดมือ เพราะรายจ่ายจะเยอะกว่าปกติ ลองขยับหาช่องทางเสริมเล็ก ๆ เช่น ขายของที่ไม่ได้ใช้หรือรับจ็อบเล็ก ๆ แค่ขยับเงินจะไหลเข้ามา เรื่องความรักค่อยๆดีขึ้นครับ คนมีปัญหาการจะเริ่มเบาลง ความตึงๆในใจจะเริ่มคลาย แต่ยังต้องรู้จักวางเฉยให้เป็น คนโสดยังไม่โดนใจ แต่มีคนคุยได้นะ ลองเปิดใจแค่พอประมาณ อย่าเทใจเต็มร้อยตั้งแต่วันแรก สรุปเลยนะครับ
หนึ่ง ช่วงต้นเดือนอาจจะวุ่นวาย แต่หลังวันที่ สิบห้า บ่ายทุกอย่างจะเริ่มดี สอง งานเดินเงินมา ถ้ามีหลายทาง สาม รักยังไม่เต็ก แต่เบากว่าที่เคย เดือนนี้อยากให้คุณใจเย็นแต่ไม่หยุดเดินครับ เพราะสิ่งที่ติดขัดกำลังจะคลี่คลาย ขอแค่คุณไม่ตัดสินตัวเองเร็วเกินไป ปรับใจเท่ากับเปิดทาง ขยับเบาๆ เท่ากับเงินเข้า วางเฉยนิดๆ เท่ากับความรักไม่พัง เดินช้าไม่เป็นไร แค่ยังเดินก็ยังไปถึงฝันครับ
สวัสดีครับชาวราศีพิจิก เดือนนี้เป็นเหมือนช่วงโค้งสุดท้ายของการอดทนแล้วนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า สอง เดือนที่ผ่านมาทำงานแทบตายแต่ไม่ได้อะไรกลับมา เหนื่อยใจกับคนรอบข้าง เจอเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่เรื่อยๆ จะบอกว่าคุณไม่ได้รู้สึกไปเอง และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ช่วงพฤษภาคมจนถึงตุลาคม ถือเป็นช่วงที่ชาวพิจิกต้องฝึกใจอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องเงินและงานที่ไม่คือไม่ชัด ไม่สมหวัง แต่เรื่องดีๆ เริ่มต้นจากงานครับ เพราะตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โหมด ทุ่มเทอย่างถูกจังหวะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงปลายกรกฎาคม ดาวงานกำลังเดินหน้าเต็มที่ ขอแค่คุณทำต่อเนื่องไม่หวังผลเร็ว ผลลัพธ์จะตามมาแน่นอน พอพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวที่ส่งผลเรื่องโชคลาภจะเริ่มทำงาน หมายความว่าผลจากที่คุณทุ่มเทมาจะเริ่มส่งผลจริงจัง อาจไม่ได้รวยทันที แต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไว้ไม่เสียเปล่า เรื่องเงินช่วงนี้ยังเน้นรายจ่ายอยู่นะครับ ถ้ายังไม่ล้มก็ถือว่าเก่งมากแล้ว แต่เตรียมตัวไว้ดีๆ เพราะตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงปลายปี โอกาสได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำจะเริ่มเข้ามา โดยเฉพาะใครที่ลงทุนกับความรู้ ทักษะ หรือสิ่งที่ลงมือเอง ความรักยังไม่ใช่จังหวะที่ดีครับ ต่อให้ดูมั่นคงภายนอก แต่ข้างในกลับอ่อนไหว เหนื่อยง่ายหงุดหงิดบ่อย แนะนำเลยว่าถ้ายังไม่มีรักก็อย่าเพิ่งรีบ ถ้ามีรักแล้วก็คุยกันแบบเบาๆ อย่าคาดหวังสูงในช่วงนี้ สรุปเลยเลยครับ ความพยายามตอนนี้อาจยังไม่เห็นผล แต่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะกลายเป็นกำไรที่คุ้มสุดๆ
สวัสดีครับชาวราศีธนู ถ้าช่วงปีที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหมือนชีวิตติดเบรก เจอแต่เรื่องเหนื่อย ทั้งงาน ทั้งบ้าน ทั้งเรื่องส่วนตัว ผมอยากบอกว่า คุณใกล้ถึงทางโค้งใหญ่แล้วครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวคุณอ่อนแรง เหมือนเดินอยู่ในหล่มต้าน หยิบจับอะไรก็ไม่เต็มมือ แต่เดือนกรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน คุณจะเริ่มเห็นสิ่งดีๆ ที่เคยหายไปวนกลับมาอีกครั้ง
โอกาสที่เคยหลุดมือ งานที่เคยล่ม คนที่เคยไม่เห็นค่า จะเริ่มกลับมาหาคุณ ดาวที่เกี่ยวกับความสำเร็จกำลังเข้ามาสนับสนุน โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึงปลายเดือน ถ้าคุณมีภารกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือเป้าหมายในใจเดินหน้าได้เลยครับ และหลังวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทุกอย่างจะเริ่มชัดครับ การเงินช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ มีแนวโน้มใช้จ่ายเยอะ อาจมีรายจ่ายไม่คาดคิด หรือโดนหลอกง่าย อย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่โต และอย่าปล่อยให้เงินไหลโดยไม่รู้ตัว ถ้าเก็บเงินได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ คุณจะผ่านช่วงนี้ไปแบบปลอดภัย ความรักเดือนนี้น่าลุ้นครับ ถ้าคุณโสด อาจมีคนใหม่เข้ามาในช่วงนี้ แต่ถ้าไม่มั่นตานี่ให้ดูไปก่อน อย่าเพึ่งรีบใจอ่อน สรุปสำหรับชาวธนู เหนื่อย เท่ากับเริ่มเห็นแสง งาน มีโอกาสเริ่มใหม่และสำเร็จ เงิน ต้องระวังจ่ายเกินตัว ความรัก มีลุ้น แต่ต้องดูให้นั่นนะ เดือนนี้คือจุดตั้งหลักก่อนพุ่ง ขอแค่คุณไม่ล้มเรื่องกลางทาง ความสำเร็จจะกลับมาแน่นอน ข้อคิดเดือนนี้คือ สิ่งดีๆที่เคยพลาดไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอให้คุณพร้อมที่จะรับมันอีกครั้ง
สวัสดีครับชาวราศีมังกร ขอพูดตรงๆเลยว่าเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่ต้องตั้งรับอย่างมีสติครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวหลายดวงจะมารวมตัวกันในตำแหน่งที่กระทบกับคุณโดยตรง ผลคือคุณอาจรู้สึกแปลกๆ เหนื่อยง่าย อ่อนล้า ไม่ค่อยมีแรง หรือบางคนอาจจะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ โดยเฉพาะเรื่องกระดูกฟันปวดเมื่อยอย่าต้องใจครับ นี่คือช่วงที่ธรรมชาติกำลังบอกให้คุณช้าลงและระวัง เดือนนี้ยิ่งคุณวางเฉยได้มากเท่าไหร่ จะยิ่งผ่านเรื่องยากได้เร็วขึ้น ห้ามทะเลาะ ห้ามปะทะ ไม่ตอบโต้ใครทั้งนั้น ไม่ให้จะรู้สึกไม่ยุติธรรมก็ต่าง แต่เขาดีคืองานยังพอมีหวังครับ ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมดาวที่ส่งพลังให้เรื่องงานจะเริ่มส่งแรงหนุน โดยเฉพาะใครที่ทำโปรเจกต์งานเดียว งานจะใช้ไอเดีย ลุยเลยครับ เดือนนี้ให้คิดวันนี้ไปเรื่อย คือขอแค่เรื่องงานรอด เรื่องอื่นปล่อยผ่านได้ การเงินยังคงนิ่งดีมีเข้ามาเรื่อยๆถ้าจัดการดีๆมีลุ้นได้เงินก้อนไว้
แต่ห้ามให้ใครยืมเด็ดขาด มีเกณฑ์ร้อนเบี้ยวสูง ด้านความรักพักไว้ก่อนครับ เพราะว่าจะปวดหัวมากก็มีความสุข ไม่ว่าจะโสดมีคู่หรือกำลังเริ่มคุย เดือนนี้คือจังหวะซ่อมตัวเอง ไม่ใช่เวลาสร้างสัมพันธ์ใหม่ สรุปแบบรวบรัดครับ วานิงจะตะวันหาจีบอยเรใต้แอนกรังหากานิแมนเมนป้าชาหอยหาอีในนา สุขภาพใจกายต้องระวังงานคือจุดเดียวที่มีพลัง ลุยได้ เงินพอมีแต่ต้องเก็บ ความรักมีแล้วเครียดหักดีกว่า ข้อคิดเดือนนี้นะครับ ปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือทางรอดที่ชาญฉลาดที่สุด เดือนนี้ยิ่งนิ่งยิ่งก็ยิ่งอดทน ยิ่งพ้นภัยครับ
สวัสดีครับชาวราศีกุม เดือนนี้เหมือนจักรวาลกำลังบอกคุณว่าถึงเวลาเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนงาน แต่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนทิศทางไปสู่บางอย่างที่ใช่กว่าเดิม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวที่เกี่ยวกับตัวคุณเดินมาทัดดวงแบบยาวๆไปจนใจปีหน้าเลย หมายความว่านี่คือช่วงค้นพบตัวตน ใครที่เคยหลงทางเคยรู้สึกไม่แน่ใจ ตอนนี้จะเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องลุยจริง ๆ เดือนกรกฎาคมมีจังหวะดีมากครับ โดยเฉพาะโปรเจกต์ใหม่ๆ โอกาส งาน หรือการเริ่มต้นอะไรที่เคยค้าง ดาวหลายดวงรวมพลังอยู่ในตำแหน่งโครงการลูกโชค ถ้ามีไอเดียอะไรอยู่ อย่ารอลงมือทำได้เลย เพราะว่ามันมีพลังที่พร้อมจะส่งเสริม ส่วนเรื่องงานช่วงปลายเดือนดาวการงานจะย้ายเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคนที่คิดจะย้ายงาน เปลี่ยนสาย ย้ายบ้าน ย้ายประเทศ เดือนนี้เป็นจังหวะดีครับ งานเงิน ช่วงนี้จะมีช่องทางหาเงินเข้ามาหลายทาง ทั้งงานหลัก งานเสริม หรือแม้แต่โชคลาภแบบไม่คาดฝัน แต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับงานเงินของคุณเริ่มอ่อนแรงหลังวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ความรักในเดือนนี้มีแนวโน้มดีมากครับ โดยเฉพาะคนที่มีคู่คนรัก จะคอยช่วยงาน ช่วยจักดันทางอ้อมอย่างดี ถ้าโสดมีสิทธิ์เจอคนที่เหมาะจะเป็นคู่คิดมากกว่าแค่คู่คุยอะสรุปสนุราศีกุม เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเท่ากับโอกาสโปรเจกต์ใหม่ไปไกล เงินที่หลายทางแต่ห้ามใครยืมเงิน ความรักเท่ากับคู่คิดคู่ลุยครับ ข้อคิดประจำเดือนนี้ ถ้าใจกล้าพอจะเริ่ม จักรวาลของพร้อมจะเปิดทาง เดือนนี้คุณจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงคือของขวัญไม่ใช่ความจั่วครับ
สวัสดีครับ ชาวราศีมีน ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อย เจ็บป่วย หรือเจองานที่ไม่เป็นใจ ผมมีข่าวดีจะบอกว่าเดือนนี้ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย ดาวที่เป็นตัวแทนของคุณเริ่มกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ทั้งงาน เงิน สุขภาพและใจ โดยเฉพาะเรื่องงาน ถ้าคุณตกงานหรือเคยรู้สึกหมดหวัง เดือนนี้คือช่วงที่โอกาสจะวนกลับมา คนหางานมีลุ้นได้งาน คนที่มีงานอยู่แล้ว จะได้ขยับขยายต่อยอดโปรเจกต์หรือมีชื่อเสียงมากขึ้น การเจรจา ติดต่อประสานงานจะราบรื่นขึ้นเยอะ เรื่องเงินเดือนนี้ยังไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วได้เงิน แต่ถ้าคุณขยัน ลุยทำงานหลายด้าน ช่องทางจะเปิดเงินจะไหลเข้ามา ส่วนสุขภาพ ใครที่จะป่วยอยู่หรือมีโรคเรื้อรัง เดือนนี้จะเจอหมอดี วิธีดี หรืออย่างน้อยก็เริ่มเห็นทางออก เรื่องความรักเอาเป็นว่าร้อนแรงแต่ไม่แน่นอน คนโสดอาจมีความหวังแวบๆมาแล้วหาย คนมีคู่ต้องระวังอารมณ์ เพราะจะมีความร้อนรุ่มชวนเพราะเบาๆ ถ้าไม่เพิ่มคุยกันก็อยู่เฉยๆดีกว่าในช่วงนี้ และถ้าใครกำลังวางแผนเรียนต่อหรือไปต่างประเทศ ราศีมีนในเดือนนี้มีจังหวะที่ดีมากครับ ยิ่งถ้าคุณมีความฝันลองก้าวแรกให้ไวเลย สรุปสำหรับชาวมีน งานเริ่มรุ่ง คนหางานมีลุ้น เงินมาจากการลุย ขยัน ยิ่งดิ้นยิ่งได้ รักร้อนแรงแต่ต้องใจเย็น สุขภาพเท่ากับเริ่มฟื้น ข้อคิดเดือนนี้ของผมคือ เมื่อฟ้าเปิด อย่ามัวแต่มอง จงกล้าเดินออกไปด้วยหัวใจที่เชื่อว่า ตัวเองจะไปให้ไกลกว่าเดิม
วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดียวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ